ที่นี่อยู่ที่ประมาณ 320,000 เยน
320,000 เยนใช่
มีอะไรเขาบอกว่าการันตีเมสซี่ดูจะได้เมสซี่จริงไหมไม่เป็นยังไง
นี่
ตำนานครับ
ไหนๆก็ไหนๆได้ครับ มึงก็เปิดวอลเลย์บอลไปเอ้ยนี่ไปด้วยแล้วกัน
เบสบอลนะ ตืดใครก็ไม่รู้อยากลุ้นเหมือนกันแหละสวัสดีครับผมอยู่ช่อง Highgap นะครับ
อยู่กับยูทูบเบอร์
เฮ้ยวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มนักฟุตบอลกันนะ EP ก่อนหน้านั้นเราเปิดแบบนี้ไปใช่ไหม รอบนี้เราจะเปิดอันนี้ กล่องสุ่มที่ราคา 80,000 บาท แล้วมีแค่กล่องเดียวข้างในคือไม่รู้ว่าเป็นยังไงมีอะไรเขาบอกว่าการันตีเมสซี่ดูจะได้เมสซี่จริงไหม
ใช่ ถ้าได้เมสซี่มานี่คือกูว่าคุ้มเลยนั่งคิดตั้งนานกว่าจะเปิดว่าจะเปิดดีไม่เปิดหรือว่าจะเก็บไว้เพราะว่าบางคนเก็บกล่องนี้ไว้สัก10 ปีราคาก็ได้เยอะ
ที่นี่อยู่ที่ประมาณ 320,000 เยน
320,000 เยน
มาแล้ว
โอ้โหกล่องแบบพรีเมียมมาก
ให้ดู detail ก่อนให้ดู detail ก่อนดู detail ก่อนดู นี่ คือแบบเหลือบทองข้างในเป็นยังไง
นี่
เช็ดไหม <laughs> ยังมีให้แก่อีก เยี่ยมโคตรหรูเลย
กูเลยไม่กล้าแกะไงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาไป
หรู หรูจัด
ซื้อเก็บอันหนึ่ง ปื๊ด โอ้โห เฮียเยอะ เฮียกูเห็นเยอรมันเลยว่ะ
ให้ดูความหนาก่อนนะ
ไอ้เฮียมันยังมีอีกอัน
ความหนา อะไร
คืออะไรวะ
คืออะไร
กูไม่รู้อะ
คืออะไรเนี่ย
เศษเสื้อป่ะ
เศษเสื้ออะไรมึงไม่มีอะไรเลยสัตว์
แต่ว่าไม่รู้อะต้องเก็บไว้ก่อนนะ
มันเขียนว่า one of one จะเป็นแบบโพลารอยด์
ดีหนึ่ง เออไม่ใช่มั้งไอ้เหี้ย
นี่คือ 80,000 นะครับได้ประมาณนี้นะครับ 80,000 มาดูคนแรก นี่ซัมเบอร์เราดูแล้ว เอาวางมาด้วย ปึ๊บ อีคายกูโดกัน นี่ อันนี้คือไม่มีลายเซ็นนะอันนี้คือเป็นไพ่เป็นแค่ไพ่แบบไปเนี่ยเขาเรียกว่า
5/5เออมันเป็น 5เท่าไหร่วะ
ไอ้มันมีแบบ 23/99 อันนี้คือใบมี99ใบแต่เราได้ใบที่23อันนี้นี่ครับแอนโทนีโรบินสัน
ถือว่าต้องเก็บไว้
อันนี้คือเศษเสื้อนักเตะนะครับกาละปากาละ แอนโทนีโรบินสัน ต่อไปไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเหมือนมันแอบก่อยอยู่นะเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทำไมเขาไม่เหมือนที่ดูใน YouTube เลยวะเอาละ
ไอ้ห่าแม่งก่อยจัดเลย
อันนี้ใครครับวิสเซนคอมปานีโอ้โหเหี้ยคอมปานีมันแก่มากเลยนะ เขามันนี่แก่มากเลยอันนี้ของ
แต่ว่าเวลายเซ็นอยู่ไหน
กอง
<laughs> เฮีย
เออว่ะ อันนี้
เฮ้ยมันต้องออกไงเฮ้ย
โอ้ยแต่นี้มีมูลค่าแน่นอนครับโรนัลโดซิลวานะครับผมโปรตุเกสนะโปรตุเกสแต่เนี้ยคืออะไรเอ่ยเอ้ยแต่ว่ามันมีให้เรา
เฮ้ย อันนี้
ขูดอะ ไม่ทำ
เออขูดไม่ได้ไอ้สัตว์
ไม่รู้ใช่วันนี้ไม่รู้ทำอะไร
มัน
อ๋อขูดแล้วจะได้อันซูฟาติกับมิเกลโอยาซาบาล
ใครวะ
ปีกของบาซ่า
เย็ดแม่กูเรากูไม่รู้จักเนี่ยไม่
ลายเซ็นมาแล้วดิใครอะนี่ลายเซ็นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้หออาร์เจนตินาแต่เขาไม่ได้ลงเลยเป็นโกลอันดับมืออันดับสอง
ลายเซ็นอยู่ท้ายๆนะ ผมเลือกเห็นมาแล้ว นี่
เกือบเห็น
เลือกเห็นมาแม่งไม่โฟกัสด้วยดิเอาโฟกัสดินี่ มาละ ตำนานครับ
ตำนานเหรอ
ไมเคิลโอเว่นนะของอังกฤษ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
ดิว
แรงมาก 97/99 เราได้
อีกอันนึงก็ตำนานนะ
อีกอันนึงตำนานพาอะไรล่ะ
ไอ้เหี้ยตำนานนะ
อีกอันนึงตำนานเลยปัจจุบันเนี่ยยังเล่นอยู่เลยเนี่ยแซดกานาบี้ไง แซดกานาบี้นะครับผม
ไอ้เหี้ยเจ๊งบงอ่ะ
เยอรมัน
สรุป
84,000ไอ้เหี้ยเจ๊งที่หมาย
ไอ้เหี้ยเมสซี่ไปไหนเนี่ย ไมเคิลโอเว่นเอ้ยไมเคิลโอเว่นนี่ต้องใส่กรอบนะเพราะว่าได้แล้ว
อ่ะไหนๆก็ไหนๆได้ครับ มึงก็เปิดวอลเลย์บอลไปเอ้ยนี่ไปด้วยแล้วกัน
อะ เบสบอลนะแล้วกูจะรีวิวยังไงวะ
เบสบอลอันนี้
เดี๋ยวเราเก็บไอ้กล่อง 80,000 กับที่เดิมก่อนนะเพิ่ง
สรุปบง80,000นี่คือบง
80,000 ไอ้ที่คือยกบ้งจริงคนอื่นเขาแกะได้อย่างดี
คนอื่นเขาเปิดได้แบบตัวดีๆแต่ของเรา80,000เราได้แบบว่า
ไอ้แค่ 80,000เรามาเปิดไอ้กล่องเล็กๆอันเนี้ย หมูได้ตั้งหลายกล่องอ่ะ มันมีลุ้นกว่านี้อีกอ่ะ
ใช่อันนี้คือจบแล้วครับมันจบแล้วครับนาย
เฮียเต็ม10กูให้แค่7อ่ะ
โอ้โห
คือมันมีแรงแค่สุดๆแค่โอเว่น คือมันไม่มีแบบเมสซี่หรือแบบโรนัลโดหรือแบบอะไรเงี้ยอาร์ไนก็ไม่มีเข้ามาเลย
ใช่
อันนี้ ของเบสบอลนะอันนี้ก็มีราคาเหมือนกัน10,000 20,000นะ
ประมาณนั้น
ประมาณแต่คือเบสบอลนี่คือผมไม่รู้เลยนะว่าคือใครแต่อยากเปิดทักเบสบอลดีกว่า ฟุตบอลนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แต่เราไม่รู้ชื่อไง
ไม่รู้จักอะเด เฮ้ยมันก็ดีอยู
รู้อยู่นะ
่
เปิดมาไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
โอ้ยเหี้ย
จะมักมีราคาแล้วแตกอุ้ยไม่แตกอีกเหี้ย ไม่ใช่ของกูไง ตืดตืด ใครก็ไม่รู้อยากลุ้นเหมือนกันแหละปึ๊บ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 ใครวะอะ
เอ้า
お前はもう死んでいる。何？
อะไรเนี่ย เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างในวะไอ้เหี้ยแม่งซ่อนอยู่ข้างในกูว่าแม่งซ่อน
ไหนวะ โซ่เหี้ยอะไรนะ เท่าไหร่นะ
ไม่มีอะไรสัตว์
มึงพูดใหม่ได้เหี้ย
กูถามจริง
คืออะไรวะคือให้กูไปดูแข่งบอลแข่งเบสบอลเหรอ ทุกคนดูให้เต็มตาครับกูลุ้นแทบตายไม่มีหายเลย
เฮ้ยอาจมันจะมีก็ได้เราไม่รู้ไง
เดี๋ยวเรา ผม search เลย ผม search เลยผม search ตรงเดี๋ยวนี้เลย
แล้วไอ้นั่น
คือเราก็ได้ลายเซ็นของคนชื่อ วันเดอร์ฟังโก้เนี่ยแหละ วันเดอร์ฟังโก้เนี่ยแหละแล้วเนี่ยตรงเนี้ย มันมีรหัสอยู่ ตรงนี้มีรหัสอยู่
เอาไปแลกที่ไหน
เอาไปแลกที่เว็บ www.top.com ท็อปไอเนี่ยไอที่เราซื้อพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
อ่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่งั้นเรากลับไทยก่อนนะ
แต่ว่าแต่อีนางแต่ว่าอีนางนี่คือใครนะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
วันเดอร์ฟังโก
รู้จักไหม
ไม่รู้จักจะรู้จักได้ไงอะดูแต่บอลเบสบอลไม่เคยดู แต่เขามีวันบอกด้วยนะก็คือหมดปีหน้า วันเดือน9วันที่30
จบจัดเลยว่ะ
จบจริงจริงๆอาจจะได้ราคาก็ได้นะเราไม่รู้ไงคือว่า ถ้าเรารู้ว่าเขาคือใครอ่ะแล้วเราเล่นเราติดตามดูเบสบอลอย่างเงี้ยเราจะแบบอาจจะมีมูลค่าก็ได้แต่ อันนี้คือเราไม่รู้ไงให้เกียรติเท่ากันแล้วกัน แต่อันเนี้ย แม่งแพงไปไง มันแพงไง แล้วแม่งไม่มีหาเลยมีแค่ตัวตึงแค่คนเดียวโอเว่น จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับหมดไปหลายหมื่น เฮ้ยไม่หมื่นดิรวมๆก็คือแสนนั่นแหละหมดละการรีวิวเท่านี้ ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า see you บ๊ายบาย